สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันเอ่ย วันนี้แพทจะพาทุกคนไปขึ้นห้างที่สูงที่สุดในเซาท์อเมริกานะคะ หรือว่าในทวีปอเมริกาใต้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือห้าง Costanera นะคะ ในประเทศชิลีนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงถนนนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะจ๊ะทุกคนตามกันมา และนี่นะคะก็คือห้างที่เราจะไปนั่นเองนะคะ ทุกคนเราจะขึ้นไปข้างบนไปดูวิวที่สวยที่สุดนะคะ คือวิวเนี่ยดูได้รอบเมืองเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศในโซนเมืองตรงนี้ให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะทุกคน วันนี้แดดออกนะจ๊ะ ดูวิวแล้วก็บรรยากาศคือแดดออกนะคะ คนก็เลยออกกันมาเยอะมาก พากันออกมาตากแดดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานกับวันก่อนก็ฝนตก แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีแนวโน้มว่าฝนจะตกอีกนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในห้าง Costanera เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่จะมาดูสกาย Costanera เนี่ยมาเช็คราคาได้ตรงนี้นะคะ ก็คือขึ้นมาในชั้น 5 นะคะ แล้วก็มาเช็คราคา เขาจะมีป้ายราคาบอกนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาข้างในเพื่อที่จะมาซื้อบัตรนะคะ ก็คือจุดตรงนี้นั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้แฟนแพทกับแพทก็เดินมารอคิวซื้อบัตรนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวซื้อบัตรก่อนนะ เมื่อเราซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะไปจุดสแกนนะคะ ความปลอดภัย เสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋านะคะ เอาไปในเครื่องสแกนให้หมดนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเดินมาตรงนี้นะคะ ก็คือเอาบัตรที่เราซื้อนะคะ สแกน R code ตรงนี้นะคะ กับเครื่องแล้วเราก็ผ่านเครื่องเข้ามานะคะ พอเราผ่านเครื่องเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็มารอตรงจุดนี้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นลิฟต์
A internet tá ruim, mas
Mas é isso aí, loja de
a loja da né?
Isso aí.
Vou pesquisar.
Pues sean todos muy bienvenidos a Sky Costanera. Este es el mirador o mirante más alto de todo Sudamérica. Tiene 300 metros de altura, media dos andares pisos. Y como ven en la tela, vamos muy rápido, ¿ok? Así que es muy normal.
โอ้ย
ถึงแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ เรามาถึง Costanera แล้วนะคะ เราอยู่ข้างบนนะคะ เป็นตึกที่สูงที่สุดในเซาท์อเมริกานะคะ ก็คือ Costanera ที่อยู่ในประเทศชิลีนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้คือบรรยากาศดีมากก็คือเมื่อวานฝนตกทั้งวัน แล้ววันนี้ก็บรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวแพทจะโชว์ให้ดูนะคะ ว่าวิวสวยมากขนาดไหน นะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะ แพทจะบอกว่าค่าเข้านะคะ
Let me take one photo for you.
ตอนนี้อยู่ที่ 18,000 ชิลีเปโซนะคะ ก็คือประมาณ 700 บาทไทยบ้านเรานะคะ ทุกคนนะ เวลานี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ สวยมากเลยค่ะ ทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ วิวสวยไหม อันนี้คือดูได้รอบเมืองเลยนะคะ ทั้ง Santiago ทั้งเมืองหลวงก็คือขึ้นมาแล้วก็ดูได้รอบเลยนะคะ ทุกคน นะคะ สวยมากๆเลยมุมนี้แพทชอบมากๆเลยนะทุกคน ทุกคนว่าไงคะ สวยไหม ครั้งหนึ่งนะทุกคน ไหนๆก็ได้มาชิลีแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น signature เลยนะ ขอแนะนำค่ะ คนที่มาชิลีห้ามพลาดนะคะ คือเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆนะทุกคน มาดูพร้อมๆกันนะคะ คนเยอะนะคะนี่แล้วก็มีของขายนะคะ มี shop ขายแบบนี้ มุมนี้ก็สวยค่ะทุกคน
You can take photo.
มุมนี้ก็สวยนะคะ สวยมากๆ ดู ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของออฟฟิศนะคะ ส่วนมากนี่โซนของออฟฟิศทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้มา นี่ก็ จะเป็นคล้ายๆ
The USA Embassy. USA Embassy.
มอเตอร์เวย์ this
For helicopter. Helicopter.
ตรงนี้คือวิวบ้านแพทนะคะทุกคน เดี๋ยวแพทจะให้ดูบ้านแพทนะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าบ้านอยู่ตรงไหน อ่ะ เห็นแล้ว ก็คือ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ บ้านแพทจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ติดถนนเส้นนี้เลยนะคะ ก็คืออพาร์ตเมนต์ของยาย อยู่ใกล้ๆกับ Costanera นี่แหละค่ะทุกคน เขาก็จะมี shop นะคะ ก็จะมี shop ซื้อของฝากซื้อแบบ เสื้อผงเสื้อผ้านะคะ ของหลาย ๆ อย่างที่เป็นที่ระลึกนะคะ ของประเทศชิลี เป็น shop ของฝาก เป็นเสื้อนะคะ นี่ก็เป็นเสื้อซานดิเอโกนะคะ ก็เป็นเสื้อเมืองหลวงนะคะ แล้วก็จะเป็น magnet ก็จะเป็น magnet แบบนี้ นะคะ อันนี้ก็ซานดิเอโกเหมือนกัน ก็จะมีกระเป๋าน่ารักนะคะทุกคนไปว่ามันน่ารักมากเลยอะ เนี่ย น่ารัก เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆนะคะทุกคน เดินมารอบๆนะ คือตึกนี้ก็คือจะดูขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็จะดูได้รอบๆเลยนะ แต่ถ้าเราเสียเงินแล้วเราออกไปอ่ะ ถ้าเราจะเข้ามาเราก็ต้องเสียเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เฮ้ยเพนกวิน ดูทุกคนโซนนี้ก็จะ เป็นเขานะคะพระแม่มารี เห็นไหม นั่นนะคะ นู่นจะเป็นเขาพระแม่มารีนะทุกคน ที่แพทขึ้นไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ แพทขึ้นไปช่วงเดือนมีนาปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปเลยนะคะ ทุกคน วิวจะสวยมากเลยนะคะ ทุกคนข้างบนนี้ จะมองเห็นมุม 360 องศาของเมืองซานดิเอโกเลยนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารนะคะ ก็จะมีเป็นร้านนั่งดื่มนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เราสามารถเดินดูได้นะคะ เรามาดูตึกจำลองนะคะ ทุกคนเนี่ย ตึกจำลองของ Costanera นะคะ ก็ตึกที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็เป็นตึกจำลอง นี่ นะคะ ค่อนข้างที่จะมืดนะคะ เพราะว่าซ้อนแสง มืดไหมหรือว่าแพทใส่แว่นก็เลยมองเป็นมืดๆ เราเดินมารอบนึงแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็จะมีภูเขาอ่ะล้อมรอบเมืองทั้งเมืองของซานดิเอโกไปเลยนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน เพราะว่าเราเดินรอบหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันเนาะว่า ข้างบน เขาจะมีอะไรน่าดูมากมากมากกว่านี้ไหม นี่ Open Sky มาแล้วจ้าข้างบน ว้าว
Boat.
อุ้ย มาหนาวนะทุกคนเดี๋ยวใส่เสื้อก่อน Help me Help me ใส่เสื้อก่อน มันหนาว ขอใส่เสื้อก่อนเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ชั้นเมื่อกี้มันค่อนข้างที่จะร้อนอันนี้ก็คือข้างบนมันเปิดนะคะดูข้างบนเชื่อ นะ ข้างบนมันเปิดนะคะมันก็เลยหนาว ชั้นนี้ก็เหมือนชั้นเมื่อกี้เลยนะคะแค่สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แค่สูงขึ้นมาชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นนี้ก็จะหนาว มีซุ้มให้ถ่ายรูปด้วยนะทุกคน สวยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเห็นบนเขานะคะ ไกลมากขึ้น เห็นนู่น สวย แต่ว่าอันนี้ต้องหยอดเหรียญนะคะ ต้องหยอดเหรียญเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจ How much is น่าจะประมาณ500เปโซ น่าจะนะคะแต่ว่าแพทไม่ได้ หยอดเหรียญนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูอันนี้จะเป็นภาพ มาดูเป็นภาพการก่อสร้างนะคะของ Costanera นะคะ มันก็จะเป็นตั้งแต่ ก่อสร้างนะคะแต่ว่าไม่เห็นมีระบุให้เราอ่านเลยนะคะว่าก่อสร้างเมื่อปีไหนเสร็จเมื่อปีไหนนะคะก็จะมีแบบ ภาพให้เราดู การก่อสร้างนะคะของเขา อันนี้ที่กำลังก่อสร้าง ภาพการก่อสร้างนะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรเขียนบรรยายเอาไว้เลยนะทุกคนว่าก่อสร้างปีไหนเสร็จปีไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเลยนะ คนที่อยู่ ใน Santiago นะคะหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในแพทก็แนะนำนะคะว่าสักครั้งหนึ่งนะให้ได้ขึ้นมาดู วิวสวยๆนะคะวิวที่เกี่ยวกับ ชมเมืองนะคะแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะทุกคน นี่มุมนี้คือสวยมากๆเลยนะ ตอนนี้เรามารอถ่ายรูปอยากจะถ่ายรูปกับอันนี้นะอันนี้คือรูปของเขานะแต่ว่า แพทอยากจะมาถ่ายรูปนะคะเป็นซุ้มดอกไม้แบบนี้นะ นี่คือแผนผังเมือง Santiago จ้ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า เขาก็จะบอกนะคะ มีบอกว่า ชื่อนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ทำลูกศรโยงมาจุดให้เราได้เห็นชัดเจนมากขึ้น มีชื่อบอกเรากำกับ แล้วก็มีภาพกำกับบอกเราอยู่ข้างบนแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีชื่อ ภาษาสเปน ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีโยงลงมานะคะ บอกเป็นแผนผังเมืองนะคะ แล้วก็จะเป็นบอก ตึกสำคัญสำคัญ อย่างเช่น ตึกตรงนี้ชื่ออะไร โรงพยาบาลนี้ชื่ออะไรนะคะ สวนสาธารณะนี้ แม่น้ำนี้ ภูเขานี้ จุดเล่นสกีนี้ นู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะโยงให้เราเห็น เราก็จะเห็นจากภาพเนี้ยได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะทุกคน อันนี้ภูเขาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือลอสอันเดสนะคะ ก็จะเป็นภูเขาที่ยาวมากๆเลย แล้วก็จะมี หิมะปกคลุมอยู่ด้านบนนะคะ นี่ก็จะเป็นแผนผังเมืองของ Santiago นะคะ
Let me see.
Where ah this
Yeah, because hospital in front there. Ah, yeah.
เราลงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ ตอนนี้เราต้องมาต่อแถวนะคะ เพราะว่าเราต้องลงลิฟต์ไป ต่อแถวเพื่อที่จะหลาย ๆ คนจะได้ลงไปทีเดียวนะคะ คนเยอะมากนะตอนนี้เวลาน่าจะประมาณบ่าย 3หรือ4โมงเนี่ยแพนไม่แน่ใจนะคะ
Sí, espero. Bien. Ok, ¿cómo estuvo todo por allá arriba con la vista? Muy bonita vista que por acá, un día después de la lluvia, ahí sí que sí. La gran cordillera de los Andes, blanca.
ออกมาข้างนอกแล้วนะจ๊ะทุกคนต้องมาสแกนมือออกตรงนี้นะคะ จะบอกว่ามึนหัวมากๆเลยนะคะ ตอนลงลิฟต์มาเมื่อกี้ ยังไงแพทก็ขอฝากช่องของแพทด้วยนะคะ ในช่องแพทไลฟ์สไตล์นะคะ ช่วยกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe ให้แพทด้วยนะคะ วันนี้แพทต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย